โอ้
ระวังแผล มันเป็นตาแซ่บเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับวันนี้พ่อกันเลยครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับเอาวันนี้มากับบรรยากาศเย็นดีขนาดไหนเนาะอยู่ตรงไงตรงหน้าก็เอาพี่น้อง
ตรงไห้ตรงหน้าแซ่บ
มากับยายหลอนพี่น้องวันนี้ที่เด็ดได้วันนี้ เมนูหากินยากพี่น้องกะ บอนว่ากินดูได้ไหมเนาะมัน งัวมันออกลูกดูก็เลยได้กินดูปีนี้เป็นปีที่โชคหมานพี่น้องเอ้ยได้กินน่องงัวอีกแล้วนะครับพุ่นนะโอ้ยไข่สากันใหญ่ๆอยู่แม่เนาะพุ่นนะแต่ว่าใหญ่อยู่บัดมันหนึ่งไปมาหดเว้ย
แม่น เออ
หนึ่งพี่น้องมื้อนี้เอาเจ็บเสียนเหมือนกันเด้อมื้อนี้
หนึ่งจ้ำจุ
จำจูพี่น้องจำจูแล้วก็มีน้ำซุปแต่ว่าหนึ่งแล้วก็เอาห้องไอ้อันหนึ่งเนี่ยได้ไหมเนาะ
แม่นห่อน้ำหน่อยลง
น้ำย่อยลงแล้วก็มีแจ่วขมๆเลยนะพี่น้อง แต่ว่ายายหลอนอยากสิกินได้บ่แจ่วเนี่ยจะไปกินแจ่วเด้อสดน้ำนัวๆก็ได้เอามีผัก
เออ
อีเลือดพี่น้องผักอีเลือดแล้วก็ผักกรอบๆเฮาบักพริก บักแตงเอาแม่กินเลยเฮา มันก็หลายเฮา
มาพี่น้องกินนำกัน โอ้คักขนาดเลยมื้อนี้
ดีขึ้นเลยเนาะแขวเนาะ
ดีขึ้นแล้ว
ที่เขาใหญ่ที่เก่าเลยพี่น้อง
แต่ว่าก็บ่คันคักปานใดดอกแต่ว่าหันกันระวังได้
<laughs> อย่ากินหลายมันสิอิ่ม มันสิอิ่มมันเนาะ
<laughs> กินได้แล้วสิยิ้มทีมาพี่น้องกินนำกันโอ้
เอา
ว่าจังไดก็ว่า
ขั้นตอนใหญ่ก็เอาตัดเอาได้ไหมเด้อ
ตอนใหญ่หลายกับตัดก่อน
ยายกินก่อนพี่น้องโอ้ย บ่ได้กิน
พี่น้องสุดยอดคือใบอ่อนเลย
โอ้ยนานๆทีเลยพี่น้องเด้อพุ่นเนาะ มาเด้อมาเด้อ
อย่าว่าเด้อนานๆที่เขายัง
นานๆที นานๆทีนานๆทีมันบ่กินดู
อืม
แซ่บของแท้พี่น้อง
จุได้พี่น้อง
จุน้องงัวพี่น้อง เด็ดเลย
ว่าบ่ให้กินก็กินบ่หลายดอก จำยังไง
โอ้
ระวังแผล มันเป็นตาแซ่บเว้ย ของมากพี่น้องเลย อย่าว่ากินดูเด้อ
จุน้องงัวสมุนไพร
มื้อนี้ มาพออีกแล้ว
หอมหอมเนาะ หอมขนาดนั้นใส่ตะไคร้นี่เข้าไป
อ๋อ
หอมผ้า
เอาผักห่อเลย คักขนาดเลยผักอีเลือดห่อแนวมัน
นี่เขาเอิ้นมาเจียนมาเนี่ย
เดี๋ยวมัน โอ้เจียเจียเจียอย่าว่าสันว่าสิ่งเถอะ
ยำกรุบๆเลยพี่น้อง
<laughs> หาเลือกตอนหน่อยเลย
อย่าหาเหลือกตอนหน่อยครับ
บ่จำแน่จักหน่อยกับบ่มีแห้งเว้ย
จำหลายๆ
สีขมๆจักหน่อย
เป็นเผ็ด น้ำนัวๆพี่น้อง นัวอีหลีเนาะ โอ้ แจ่มมันละ
เลี้ยงมันของแท้ครับ
เนาะ ยกกันให้พี่น้องเบิ่งกันแล้ว <laughs> แซ่บคนละอย่างพี่น้องครับออมเนาะ ก็เปียงออมคนละอย่างครับ จุกับเด็ดดีพี่น้อง เมนูเด็ดเด้อเนี่ย หากินยากคือว่าแหละ คันมันบ่ออกมาคือสิบ่ได้กินอีกรอบนี่ จวดขนาดเลย งัวลาดบ้านเฮามันแซ่บ
ตอนในร้านก็กิน
มันไกลบ่
บ่ได้พี่น้อง ต้องตัดออก กินแล้วก็สิเอือกๆเนี่ย
เลียๆ เลียๆ เลือดสด
มันไม่แห้งนะ บ่แซ่บ เกลือก็ใหญ่อยู่ คือบ่เคยหยัง
แซ่บของแท้พี่น้องเนาะ นี่แหละที่เด็ดพี่น้อง ที่เด็ดของเมนูอะ คือน้องงัวแหละพี่น้องนะ <laughs> บ่แม่นน้องเมียเด้ น้องงัว
น้องงัวพี่น้อง บ่แม่นน้องเมีย ของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ก็น้องงัวนี่ล่ะ มันบ่แม่นน้องเมียดอก อีกทำนี้อ่ะ
แซ่บเลย
หอมอยู่ยำขอดปุ๊ดๆ
นึ่งสมุนไพร นี่เนาะ ยายมันก็กินได้บ่หลายพี่น้อง เพราะว่ามันแข้ว ไปเพิ่ง
ยำระวังเอาเนาะ
เพิ่งเพชรแข้วมาใหม่
ใส่รวบๆก็บ่ได้ละ
ยำระวัง
กินตอน
กระเทียมเลยวะ พริกตัว
เอาบ่ น้ำพัดไปเด้อ
แซ่บอยู่เว้ย มื้อก่อนกินแกง นี่แม่นเนาะ แกงเนี่ยสดน้ำแต่ว่าก็มีน้ำสดอยู่พี่น้องมันสิบ่แข็งดอกคือ
น้องจะมองเอาบ่วงไว้เว้ยไปไว้ไกลโพด
แซ่บเด้ งัว
ห่อพี่น้อง
มันแห้งหมดเลยตัวนี้ ได้
ห่อเอา
เอาลาดใส่ไปยัง
ลาดเลยแม่
เนาะ ตรง
ต้องไว้ช่วยจังหน่อย
เนาะ
นึ่งสุกจนกรอบพี่น้องเอ้ย จานมันบ่ละลายใส่แข้ว
มันกรอบมันแห้ง <laughs> นุ่มพี่น้อง รสชาติมันจะเป็นแบบ นุ่มๆ หนำกรุบๆ เนาะ แล้วก็มันนัว มันนัวอันครับ นัวเครื่องปรุงเฮาเนาะ ไปถ่ายพี่น้องเบิ่งตอนเฮ็ดอยู่แต่ว่า มันโหดโพดไปหน่อย <laughs> เนาะ มันแดง มันแดง มันโหด
ผักบุ้งวะ ยำบ่ขาดวะ
ได้ ไข่สามัน แซ่บสุดแห่งปีก็คือน้องงัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เมนูแซ่บสุด
ของแซ่บมันก็อยู่นี่เว้ย
ของแซ่บอยู่นำผู้มัก แม่นบ่
แม่น ผู้เขาบ่มักเขาก็บ่กินว่า ตัวนี้เว้าแม่น เจ้าของแซ่บมันบ่มัก ผู้เขาบ่มักเขามาถึงเนี่ยเบิ่ง ง่ายมากเลยว่า สุดยอดแล้ว
บรรยากาศดีๆ พี่น้อง บ่ลมอะไรนะมันเนาะ อากาศเริ่ม
พอดี
อะไรเนี่ย เบาลงเนี่ยนะพี่น้อง
เริ่มฮ้อนแล้วบัดนี้
จำจุกับแจ่วสุดยอดเลย กับแกล้มสั่นเลือดเนี่ย
คำใหญ่บ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากแซ่บอยากนัวอยู่แต่มันยากนำแข้ว
เม็ดมาใหม่ก็สิดีขึ้นอยู่ดอก แก้วนะ เดี๋ยวมากินน้ำพี่น้องมันได้แล้วกันเลย เห็นของแซ่บบ่ได้เด้อยายหล่อน <laughs> อยากนำ
เคยกินนี่ละ
น้องงัว
น้องงัวเนาะ มันบ่แม่นน้องเมียเนาะ
แดดส่องมาเลย
แต่กี้มันสิกินตอนน้อยได้ ใส่คำบักใหญ่เต็มปาก
โอ้
เดี๋ยวนี้สิไปใส่เต็มปากบ่ได้ติ มันกายแข้ว แข้วมันจะพูดไปทางข้าง คำใหญ่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ยอมละ อยากกินกับลูกมันแซ่บ แจ่วกับขมมันลำดีดี คันบ่กินแจ่วกับบ่มีแฮง
แต่พอมากกว่าเลย แซ่บเนาะ แต่พอมากหัวเราอยู่พี่น้อง
กินตัวใดก็ต้องตัด เดี๋ยวมันคาคอ
เริ่มเห็นหมากนะ
แม่นอยู่ บ่วงเสียอีกเลย
ให้เสียงบวงเจ้า
เจ้าใจบ่วงเสียไป
ใครอยู่บ่ว่าเอามันหนีบกี่ละแห่ น้ำหาบวงบ่เห็นมัน แซ่บหลายจนหลงบ่วงไว้พี่น้อง บ่เผ็ดตัวล่ะ
บ่เผ็ด
บ่แซ่บเนาะบ่แซ่บ
แซ่บอยู่พอดีแซ่บนัว
ยันแสบแผลเพิ่นเพราะว่ากันนี้ขึ้นนั่นล่ะ
คนละฝั่ง
ใส่ตะไคร้เข้าไปหลายพวก หอมเลยเนาะ ดับกลิ่นดีครับ
ครบเครื่องเว้ย
เครื่องแน่นๆเลยพี่น้อง ถามว่าไงกับเปิดแม่
กินเบิดเนี่ยแซ่บก็ดอก
แกงอ่อมก็แซ่บ เอามาหนึ่งเนี่ยแซ่บพี่น้องหนึ่งจุนี่ก็สุดยอดเลยนะ
ผักบุ้งกับปลาหมึกทั่ว หวาน
ไม่หวาน
เนี่ยผักบุ้ง สิได้แขวสิเบิดเด้อยำบ่ได้ จำยังไข่เด้อ มีพอได้ยำ
แซ่บ
เสียงเนาะ เสียงรถไฟ
ยังรถ
เสียงรถไฟฟังบนเนี่ย
ยังรถไฟมันว่าเสียงบ่แม่น เสียงรถเกี่ยวข้าว
บ่
ขนข้าว มีหยังรถไฟหั่นนี่ ใหญ่กันแล้ว
รถไฟเจ้าก็ดังลูกบุญอยู่
ใหญ่ อิ่มเหมือนกัน
เนาะ
เบิดแล้วมั้ยเบิดเลย
อิ่ม
อิ่มอิ่มเนี่ย
โอ้ ภาษาใหญ่ๆมาโพดอะ
โอ้หน่อยมัน
เออก่อนไข่มันอิ่มเลยไปบ่ได้แล้ว
อิ่ม
อิ่มได้
ใช้คำนึง ได้ นี่พี่น้อง หนัวเดียวนะเนี่ย หนัวดีนะ
ครับ
ยินไหม ยินผมเอามันอิ่มเลยยินบ่
อิ่มแล้ว ฝากที่คอ
โอ้พี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องเด้อ กะได้ จุน้องงัวนะพี่น้องเนาะจุแจ่วขมๆเลยนะครับมีน้ำสดพร้อมนะครับ แซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อจุน้องงัวกินยามใดก็แซ่บยามนั้น ก็อย่าว่ากินดูพี่น้องเพราะว่ามันได้มาดูปีนี้เป็นเมนูที่ยอดฮิตเลยนะครับเป็นหากินยากนำก็ว่าได้แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้กินบ่อยเนาะมันได้มาดูงัวออกลูกบ่อยพี่น้อง เอาก็จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ใครเข้ามารับชมนะครับ จะได้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะ ให้นำแน่นะครับเด้อโอ้ขอโทษนะพี่น้องนะอิ่ม ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งก็จะร้อนเฮ็ดคลิปได้ดีนะครับก็ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพนะครับเด้อนะครับจะได้ก็ ฝากกดแชร์ด้วยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า Facebook มันสิปิดกั้นพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับ เพราะว่าบางเทื่อ ลงคลิปอยู่ลงคลิปคู่มือแต่ว่ามันอาจจะบ่เด้งไปหานะครับมันบ่เด้งไปนะบางเทื่อผมก็บ่ฮู้กันเพิ่นมีคนทักมากันว่ามันบ่เด้งไปหานะครับ แต่บ่ฮู้มันเป็นอีหยังอาจจะโดนปิดกั้นนะครับพี่น้องเอาก็ฝากนำฝากไลค์ฝากแชร์นะพี่น้องเด้อเอาก็ บ่มีหยังหลายได้ไหมเนาะ
อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง
นะ มีมุกอีกเด้อพี่น้องเอาคลิปนี้ไม่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ